หล่อไหมหล่อไหมพี่พี่ลูกบอลส่งเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีครับครับฮัลโหลเชิญเลยเชิญเลย
ขอบคุณครับ
มา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แบมครับผม แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆคน จะเขียนผู้มีแขกตามพี่โบอะไรเงี้ย สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนครับผม แล้วก็สวัสดีพี่แฟนคลับทุกๆบ้านเลยนะครับผม ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ
เย้ เฮ้ยไม่เจอนานมาก
ใช่ครับผม น่าจะ หลายเดือนอยู่เหมือนกันครับ
ปีนี้ไม่เจอกันเลยโตขึ้นโตขึ้นไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โตแล้ว
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใช่ไหมฮะ สบายดีนะฮะ
สบายดีครับผม
เยี่ยมเลยแล้วก็วันนี้ได้มาเจอกับ Oppo อีกแล้ว
ยินดีมากๆเลยครับ
รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากๆ ดีใจมาก เพราะจริงๆ ผมเป็นครอบครัวของ Oppo Family มานานมากๆแล้วครับผม เรียกได้ว่าน่าจะ 4-5 ปี
ตั้งแต่แรกๆเลย
ได้แล้ว แรกๆเลย แรกๆเลย ดีใจมากๆ ครับ
ก็รักกันเรื่อยมาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็ love จนถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นไงฮะ
แน่นอนเลยครับพี่แบมก็สำหรับ OPPO Reno14 Series 5G ตัวนี้นะครับผมก็หลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วว่าReno
อ่าฮะ
Series เนี่ยเขา เป็นผู้นำทางด้านเรื่องกล้องถ่ายภาพครับผมสิ่งที่ผมประทับใจมากๆก็คือกล้องถ่ายภาพนั่นเองครับผมดีใจมากๆที่วันนี้ได้มา
อืม ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
present ให้ทุกคนฟัง
จริงลองใช้แล้วด้วยนะโหมด Portrait ดีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมดีมากๆเลยครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับคือ เขามีเลนส์ที่สามารถซูมได้มากถึง 3.5 เท่าอยู่ในเครื่อง OPPO Reno14 Series 5G ตัวนี้ด้วย
เนอะเมื่อกี้พูดถึง AI Flash Photography มาเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งอย่างที่กราฟชอบมากเลยคือเลนส์ซูมเลนส์ tele ตัวนี้
ใช่ครับผม
อะไรนะ 3.5 เลยใช่ไหม
3.5 เท่าเรียกได้ว่าไกลมากๆ และเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกเลยละกันที่สามารถทำได้ใน segment เดียวกันนี้ด้วยครับ
นี่
ใช่ดีมากๆดีมาก
ปรบมือให้กับ OPPO Reno14 Series หน่อยแล้ว รุ่นแรกเลยเหรอฮะที่สามารถทำได้แบบนี้เลย
ๆใช่ครับผมในสมาร์ทโฟน segment เดียวกันนะครับใช่ Oppo
อ๋อเหรอเพราะจริง พี่แบมก็ได้ทราบเหมือนกันว่า Flash เนี่ยที่เมื่อกี้เราบอกว่าคือ Flash สว่างมากแล้วเป็นความสว่างที่สุดใน range นี้เลยอ่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นกล้องที่แบบมาล้ำสุดใน range เดียวกันด้วย
ใช่ครับผม 3.5 เท่าครับพี่แบบ
แล้ว
ไกลมากไกลมาก
เราก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นสายแบบชอบถ่ายภาพ portrait ละกันถ่ายไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบชอบมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือว่าต่างประเทศช่วงนี้ก็เดินทางบ่อย
ใช่ครับผม
ก็มีพกไปแล้วก็ถ่ายไปเรื่อย
ก็อย่างที่ผมไปทริปญี่ปุ่นล่าสุดเนี้ยเวลาผมไปสถานที่ที่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบสวยๆที่ผมอยากจะเก็บภาพ portrait เอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็พก OPPO Reno14 Series 5G ตัวนี้ไปด้วย
อ่าฮะ
ใช่เป็นตัวช่วยในการถ่ายรูปของเราทำให้เรากลายเป็น portrait expert ละกัน
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะฝากผลงานให้พี่ๆลูกบอลได้ติดตามกันหน่อย
ครับ โอเคได้ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับติดตามภาพยนตร์ละกันเรื่องวันทองนะครับก็น่าจะฉายในปีหน้าก็มีพี่หมากปริญแล้วก็พี่อิงค์วรันธรร่วมแสดงเรื่องนี้ด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามงานแฟชั่นแล้วก็งานเพลงต่างๆที่จะตามมาในอนาคตด้วยแล้วกันครับ
อืม โอเคติดตามไหมพี่ๆลูกบอล ติดตามแน่นอน จริงๆแล้วมีอีกอย่างก็คือโปรเจกต์ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับผมแต่ว่าอยากพูดอยากเมาส์เหมือนกันแต่ว่ายังเมาไม่ได้ยังเมาไม่ได้
เมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแบบพยายามดึงข้อมูลแล้วนะพี่ลูกบอล <laughs> ได้เต็มที่ประมาณนี้แต่ว่าติดตามเรื่อยๆอยู่แล้ว รวมถึงแน่นอนในฐานะเป็นแบบ Portrait Expert เลย
ครับผม
ของ Oppo นะครับวันนี้
ยินดีมากๆยินดีมากๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครั้บ
ขอบคุณมากครับ กลัฟ คณาวุฒิครับเย ส่งเสียงมาเลย ขอบคุณครับ